بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีแด่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกท่านทุกคนและบรรดาครูที่รับฟังการ เรียนการสอนในคลิปที่ รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ 4แล้วนะ คลิปที่4แล้ว นะครับ วันนี้ เราจะ เริ่มเรียนคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์ คราวที่แล้วเนี่ย นะทบทวนนิดนึง คราวที่แล้วเนี่ยเราได้คำว่าอัลอากีดะห์ไปแล้ว คือการยึดมั่นที่มั่นคงการยึดมั่นที่มั่นคง ที่ตรงต่อความเป็นจริงปราศจากข้อสงสัยอากีดะห์ มันต้อง 100% นะมัน 99.99 ไม่ได้ในการที่จะนะในเรื่องของหลักการศรัทธาเนี่ยหลักการศรัทธามันต้อง 100% เรื่องของอีมาน นะเรื่องของอีมาน ศรัทธาต่อสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาทั้งหมดอีมาน นะตัสดีกุมาญาอะนะตัสดีกุมาญาอะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำว่าอิสลามการน้อมรับยอมรับโดยภายนอกนะจากบทบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลา นะได้ทรงกำหนดไว้ นะคำว่าอิสลาม นะ แล้วคำว่าดีนอัดดีน นะดีนคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเป็นบทบัญญัติโดยผ่านลิ้นของรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะโดยผ่านลิ้นของรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกว่าอัดดีนที่เราเรียกว่าศาสนา นะที่เรียกว่าศาสนาส่วนวันนี้เราจะเรียนคำนิยามแค่คำเดียว นะวันนี้เราจะเรียนคำนิยามแค่คำเดียว เริ่มนะครับนักเรียนมีสมุดปากกาให้เรียบร้อยนะ เริ่ม เตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อย นะนักเรียนจดต่อจากคราวที่แล้วเลย นักเรียนจดต่อจากคราวที่แล้วนะ จดต่อจากคราวที่แล้วนักเรียนเขียนคำว่าเตาฮีดุน นักเรียนเขียนคำว่าเตาฮีดุนเห็นไหมคำว่าเตาฮีด นะจดต่อลงมาเลยคำนิยามที่จดในคราวที่แล้วนะนักเรียนจดคำว่าเตาฮีดนะเตาฮีดุนหรือเตาฮีดเนี่ย นะเตาฮีด นะ เตาฮีด นะเสร็จแล้วก็ย้ายบรรทัดลงมาแล้วเขียนคำว่า วิชาเตาฮีดคือ วิชาเตาฮีด คือ ครูมัดจะไปช้าๆนะไม่ต้องรีบจดไปด้วยกันนะเต็มที่15นาทีอินชาอัลลอฮ์นะหมดวิชานี้อินชาอัลลอฮ์ นะตั้งใจจดก่อน แล้วครูมัดจะไปดูลืมบอกนะขออัฟเลยลืมบอกเลยให้นักเรียนติ๊กไว้ตรง ข้างๆสมุดนะให้ตรงกับคำว่าเตาฮีดนะเขียนว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่12 12เดือน6 64นะ12เดือน6 64ต่อจากคาบที่แล้วนะคาบนี้คาบที่4มึง นะต่อจากคาบที่แล้วคาบที่4เขียนว่าคาบ4ด้วยก็ได้นะวิชาเตาฮีดวิชาอากีดะห์ วิชาเตาฮีดคือ วิชาที่รวบรวมไว้ซึ่ง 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 อากออิดนักเรียนก็เขียนวงเล็บ นักเรียนวงเล็บเปิดนักเรียนเขียนคำว่าอากออิดเข้าไปแล้วก็วงเล็บปิด อากออิด นักเรียนเขียนคำว่าอากออิด อากออิด นะวิชาที่รวบรวมไว้ซึ่ง อากออิด นะ อากออิดคืออะไรล่ะ นะต่อวิชาที่รวบรวมไว้ซึ่งอากออิดบรรดาหลักยึดมั่น บรรดาหลักยึดมั่น ศรัทธาทางศาสนา บรรดาหลักยึดมั่น ศรัทธา ทางศาสนา ที่ได้มาจาก ข้อพิสูจน์ ที่ได้มา จากข้อพิสูจน์ และหลักฐานที่แน่นอน ที่ได้มาจากข้อพิสูจน์ และหลักฐานที่แน่นอน และถูกต้อง ที่ได้มาจากข้อพิสูจน์และหลักฐานที่แน่นอนและถูกต้อง ซึ่งวิชานี้ ซึ่งวิชานี้จะทำให้ผู้ที่ศึกษา ซึ่งวิชานี้จะทำให้ผู้ที่ศึกษา มีความหนักแน่น มีความหนักแน่น ในหลักศรัทธาอย่างถูกต้อง ซึ่งวิชานี้จะทำให้ผู้ที่ศึกษามีความหนักแน่นในหลักศรัทธาอย่างถูกต้อง ย่อหน้า นักเรียนขึ้นย่อหน้าใหม่ วิชานี้จะว่าด้วยเรื่องซาตของอัลลอฮ์ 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 ซาตเนี่ยก็ทับศัพท์ไปเลยนะนี่แบบนี้เขียนตัวซอโซ่สระอาตอเต่าก็ได้ วิชานี้จะว่าด้วยเรื่องซาตของอัลลอฮ์และบรรดาคุณลักษณะ และบรรดาคุณลักษณะ ที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์และบรรดาคุณลักษณะที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์หมายถึงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซิฟัตเหล่านี้ไม่มีที่อัลลอฮ์ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าซิฟัตเหล่านี้ไม่มีที่อัลลอฮ์เราเรียกว่าซิฟัตวาญิบนะและบรรดาคุณลักษณะที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์บรรดาคุณลักษณะที่มุสตาฮีนสำหรับอัลลอฮ์บรรดาคุณลักษณะที่มุสตาฮีนสำหรับอัลลอฮ์มอมาสระอุซอโซตอเต่าสระอะฮอนกคู่สระอีลอลิงมุสตาฮีลมุสตาฮีลเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคาบเรียนนะมุสตาฮีลไปก่อน นะวิชานี้ว่าด้วยเรื่องซิฟัตวาญิบวิชานี้ว่าด้วยเรื่องซิฟัตมุสตาฮีนนะ บรรดาคุณลักษณะ ที่มุสตาฮีนสำหรับอัลลอฮ์ ตลอดจนคุณลักษณะ ที่ยาอิซ สำหรับอัลลอฮ์ยาอิซ สำหรับอัลลอฮ์ ตลอดจน คุณลักษณะ ที่ยาอิซ สำหรับอัลลอฮ์ยาอิซก็มีตัว เอาภาษาไทยนะก็คือตัวยอหญิงสระอาออ่างสระอิซอโซยาอิซสำหรับอัลลอฮ์ นะยาอิซสำหรับอัลลอฮ์ นะ มีคุณลักษณะที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์วิชานี้นะว่าด้วยเรื่องซาตว่าด้วยเรื่องซิฟัตวาญิบว่าด้วยเรื่องซิฟัตมุสตะฮีนว่าด้วยเรื่องซิฟัตยาอิซต่อมา และ บรรดาศาสนทูตของพระองค์ และบรรดา ศาสนทูตของพระองค์ นะและบรรดา ศาสนทูตของพระองค์ อีกย่อหน้านึงก็จบละนักเรียนนะเดี๋ยวได้ไปทำอะไรกันอย่างอื่นแล้ว และ บรรดาศาสนทูตของพระองค์ อีกทั้งวิชานี้ยังพูดถึง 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 สิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เรียกว่า อัสซัมอียาต นักเรียนเขียนคำว่าอัสซัมอียาต นะเขียนตามนี้เลยครับ นะ อัสซัมอียาตนักเรียนเห็นไหมในจอ อัสซัมอียาต นะ อะลีฟลามซีนมีม อะลีฟ ลามซีน มีม อีนยาอะลิฟตาตาแบน อัสซัมอียาต นะ อัสซัมอียาตหมายถึงสิ่งที่ต้องฟังอย่างเดียวเอาสติปัญญาเข้าไปแทรกแซงเอาสติปัญญาเข้าไป ยุ่งเกี่ยวไม่ได้นะสติปัญญาเอาเข้าไปยุ่งเกี่ยวตัดสินไม่ได้นี่เรียกว่าซัมอียาต นะซัมอียาตจำไว้ นะ อีกทั้งวิชานี้ยังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าอัสซัมอียาต ต่อนะอัสซัมอียาต ซึ่งเราจะต้องฟังจากปากของรอซูลเท่านั้น ซึ่งเราจะต้องฟังจากปากของรอซูลเท่านั้นหมายถึงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสซัมอียาตก็ ไปเกี่ยวข้องไปผูกพันกับอีมานไงอันอีมานคืออะไรอีมานคือตัสดีกุมาจาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการศรัทธาต่อสิ่งที่รอซูลนำมาบอก อัสซัมอียาต ซัมอียาตคือ ซัมอียาตซึ่งเราจะต้องฟังจากปากของรอซูลเท่านั้นนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเรามีหน้าที่ เชื่อเพียงอย่างเดียว และ เรามีหน้าที่ เชื่อเพียงอย่างเดียว โดยศาสนา ไม่อนุญาต ชัดเจนนะ โดยศาสนา ไม่อนุญาต ให้เรา เอาสติปัญญาของเรา ให้เรา เอาสติปัญญาของเรา นะโดยศาสนาไม่อนุญาตให้เราเอาสติปัญญาของเราเนี่ย เข้าไปยุ่งเกี่ยวตัดสิน ศาสนาไม่อนุญาตให้เราเอาสติปัญญาของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวตัดสิน ทันไหม นะศาสนาไม่อนุญาตให้เราเอาสติปัญญาของเราเข้าไปตัดสิน นะยุ่งเกี่ยวตัดสินเช่น เรื่องบทลงโทษ เช่น เรื่องบทลงโทษ และความสุข ในหลุมกุโบร์ ไม่เห็นเลยพิสูจน์ไม่ได้เรื่องนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เรื่องนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะ เรื่องบทลงโทษและความสุขในหลุมกุโบร์มีไหมเรื่องนี้มีทำไมล่ะรอซูลบอกไว้แค่นี้พอ เรื่องนี้มีไหมการลงโทษในหลุมกุโบร์มีไหมมีทำไมล่ะรอซูลบอกไว้อันนี้เรียกว่าอัสซัมอียาต เรื่องบทลงโทษและความสุขในหลุมกุโบร์ เรื่องวันกิยามะห์ นะเรื่อง วันกิยามะห์นักเรียนเขียนทับศัพท์ภาษาไทยไปเลยก็ได้วันกิยามะห์ นะมีเรื่องความสุขมีความทุกข์ความสุขในหลุมกุโบร์วันกิยามะห์ สวรรค์ สวรรค์ สวรรค์นี่มันจะจุคนได้ยังไงตั้งแต่ยุคนบีอาดัมจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายของโลกนี้มันจะยังไงมันจะอยู่ยังไงนะสติปัญญาอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวทันทีอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวซัมอียาตอย่างเดียวรอซูลบอกยังไงอย่างนั้น สวรรค์นรก นรกนะ วัดใจกันไปเลยว่าเราจะเชื่อรอซูลขนาดไหน สวรรค์นรกความสุขในกุโบร์ วัดใจกันไปเลยว่าเราจะเชื่อปากรอซูลขนาดไหน อัสซัมอียาต วัดใจกันไปนะ สวรรค์นรก การชั่งความดีความชั่วนะ การชั่งความดีความชั่ว การข้ามสะพานซิรอตนะ การข้ามสะพานซิรอต หมายถึงสะพานซิรอตมุสตะกีม และอื่นๆ และอื่นๆ นะ มีอะไรอีกที่เราไม่สามารถเอาสติปัญญาเข้าไปตัดสินร่วมได้ นอกจากที่ว่ามา มีอะไรอีก การไปรวมตัวกันที่ทุ่งมะฮ์ชัรนะ การที่คนคนหนึ่งที่ตกนรกไปแล้วเนี่ยจะมีร่างกายที่ใหญ่โตนะ มีร่างกายที่ใหญ่โต จะมีผิวหนังที่สับไปสับมาตลอด จะมีผิวหนังใหม่ตลอดหลังจากการโดนลงโทษนะ บ่อน้ำอัลเกาซัร การชะฟาอะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่างๆ อีกมากมายนะ เรื่องราวเหล่านี้เรียกว่าอัสซัมอียาต ฟังอย่างเดียวจากปากรอซูลนะ ฟังอย่างเดียวจากปากรอซูลนะ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ตอบแทนความดีสำหรับนักเรียนที่จดทุกคำพูดนะของครูนะ อินชาอัลลอฮ์ คาบต่อไปก็จะใช้เวลาประมาณขนาดนี้แหละนะครับนะ พอถึงวิชาอากีดะห์ก็มาเรียนกัน มานั่งฟังกัน จะใช้เวลาไม่มากนะ เราจะบอกศัพท์ บอกคำนิยามไปก่อนในช่วงนี้ เอาไว้พอเราเข้าวิชา เข้าไปเรียนในระดับในห้องเรียนแล้ว เราก็จะได้คุ้นหูนะกับศัพท์เหล่านี้นะ ศัพท์เหล่านี้นะ ดังนั้นสรุปแล้ววิชาเตาฮีดก็คือวิชาที่รวบรวมไว้ซึ่งบรรดาหลักการยึดมั่นต่างๆ วิชาเตาฮีดจะพูดถึงอะไรล่ะ วิชาเตาฮีดจะพูดถึงเรื่องซาตของอัลลอฮ์ ซีฟัตของอัลลอฮ์ ซีฟัตของรอซูลนะ และวิชาเตาฮีดก็ยังนะพูดถึงเรื่องอัสซัมอียาต เรื่องที่เราจะต้องฟังจากปากของรอซูลเท่านั้นนะ ดังนั้นคาบนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อินชาอัลลอฮ์ คาบต่อไปนะ เราจะมาเรียนนิยามคำต่อๆ ไปนะ คำนิยามที่ใช้ในวิชาเตาฮีด คำนิยามที่ใช้ในวิชาอากีดะห์หรือวิชาเตาฮีดเนี่ยนะ วะบิลลาฮิตเตาฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์